เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาว่ากัน
โอ้ย
เดี๋ยวรู้ฉันเล่น
ไม่โดนแล้วมันป้องกันนี่เอง
อย่ามีคน แกไม่รอดหรอก
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเราเดินช้า เดินช้า
เฮ้ยนี่คุณเป็นที่อะไรอ่ะ
โอ้ ใครโดนวะ ไม่มีใครโดน
คนสอบต้องร่วมมือกันแล้วคน
ไปด้วยกัน
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนดีกว่าลูกไปโรงเรียนครับคุณ
แล้วก็ เฮ้ย
อ่ะโรงเรียนโรงเรียนอยู่นี่โรงเรียน
นี่โรงเรียน
มานี่
ต้องไปเลย
มานี่ไป
ไปด้วยกัน ที่นี่
นี่
ไอ้มีคนไล่แกออกนะ
มานี่ดิ
กูไล่แกออกนะไล่ออกนะ
ออกมา
กูตีนว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อย่าทำร้ายห้องเดียวกัน
อย่าอย่า เฮ้ย
เขาพยายามฆ่าจอนเนาะ
ไหน
สอน
เอาอย่างนี้ทำไม
ไปนั่งไอ้
เอาอย่างนี้ไงโอ๊ย
เฮ้ย
ไอ้เฮ้ย
ไอ้พวกนักเรียนหาว
ไม่กี้เหมือนมันจะต่อย
ครูใหญ่มาแล้วนะครูใหญ่มา หาเป็นคุณครูสอนด้วย
นี่เว้ย ใครจะเข้ามาก็เข้ามาเด้อ
นักเรียนมีครูมาโน
อ้าว
นี่ครูใหญ่นะนี่ครูใหญ่
ครูใหญ่มานะเว้ย
มึงนักเรียน เอาล่ะนั่งเรียนนี่
เฮ้ย ยืนอยู่ตรงนี้
มาเรียน อะไรมากแถวเนี่ย
ต่อยทำไมวะ
สอนใจก่อน
สอนอะไรสอนอะไร
ไม่
เฮ้ยเจ็ดไปดิ
อยากเองนะ
จะไล่เลย
ไอ้คนนั่งตรงนี้
ใช่เขาจริงอย่างนี้ โตโตโต โอ้ยมาตรงนี้ หลบได้ทำไมหลบจริง
อีเอาให้ฟันทุกคน
ว่ามันนี่สั่งสอนมัน
อาจารย์ลองโทษมันดิอาจารย์ลองโทษผมไหมอาจารย์
ไม่มึงสั่งมือลงพื้นเลยนะ
ผมนั่งแล้วมันต่อยผมอะไอหมัดปืนกลยางยืดนะอ๋อ
ไม่สอน เฮ้ย เอ้ยไปเรียนไปเรียนอาจารย์ใหญ่ถอยเดี๋ยวผมเรียนไหมจะเรียนไหมเฮ้ยเฮ้ยเรียนขอร้องอย่าไป
อยู่นิ่งๆสิวะ
เรียนจะเรียนไหม
ช่วยกันไปช่วยกัน
จะเรียนไหม เรียนโอเค เฮ้ยไม่เรียนใช่ไหม
นักเรียนโมโหแล้ว
ไหน
เฮ้ยโอ้โหใจเย็นไม่ใช่กู
คุณครูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันเอาจริงแล้ว โอ้ยคุณคร
โกูไม่ไหวแล้ว คุณครูไม่ไหวแล้ว
ครูโคตรกากเลยอ่ะครู
ไอ้พวกนักเรียนไม่สั่งสอน
ว้าวนักเรียนสนุกมากเลยใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
พวกโตแล้วไอ้นักเรียน error เนี่ยนักเรียน error
อ้า
เฮ้ยไม่รู้ ไปเรียนไอ้มีครูไปเรียน
ไม่ต้องมาเรียกไอ้มีตู
นักเรียนไปนั่งที่
นั่งแล้ว
โอเคจะไปเรียนจะไปเรียนโอ้ยจะไปเรียน
วิชาแล้วครู
แป๊บนึงนะ โอ้ยมันจะฆ่าครู ป่าเลยเหรอ แป๊บนึงนะครูกำลังพิมพ์
ครูผมโคตรง่ายเลยครู22ไงครูครูโง่เปล่าครู อิสบิกติเกอร์ปียากมากเลยนะครู
ใจเย็นก่อน
2 บวก 2นี่22อะครูมันรู้เรื่องอะไรครู
โอเคครูไม่
อะไร
กล้าแล้วแกไม่กล้าแล้ว
เก่งมากแต่ไก่อะไรครูพูดภาษาอะไรภาษาไก่เหรอ
เอ้ย โยเพื่อนครูใหญ่นะคุณกล้าทำครูใหญ่ขนาดนี้เหรอกล้าทำครูใหญ่เป็นนักเรียนเป็นภาษา
ผมเกลียดครูอ่ะ ผมเกลียดครูอ๋อ
เป็นนักเรียนภาษาไหนฮะเราเนี่ยฮะเป็นนักเรียนภาษาไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครู
นี่เปลี่ยน skill ให้เร็วเร็วเร็ว จะเล่นเป็นนักเรียน นักเรียนไปนั่งที่
แต่ครับ
เดี๋ยวผมไปนั่ง
โอ้ยเอาเฮ้ยครูใช้กำลังเหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้โอเค นั่งดีหาวเอาไม่หาวไม่เอาอะครูหาว ครูครับมันมีอะไรสักอย่างข้างหลังครูครับ ครูครับบอกข้างหลังครูไม่ฟัง ครูครับครูครับ ครู ครูครับครูครับครูครับมันรวมครู
เฮ้ยบริการจัด
ครูใหญ่ครูใหญ่
ผู้ใหญ่ คนหรือเปล่านะจะตายเลยได้แล้ว นี่มัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะกูตุ้ยโอ้ยเจ็บตูดโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย คืออะไรวะเนี่ย
ไปเรียนไป
ไม่อยากเรียนนะครูโอ้ยครูตาแดง โอ้
ไม่คนเลยวะที่มันเพื่อน ดูดิ มันเขาว่าในพีลบกันไม่เป็นไร
ครูโคตรเกย์อ่ะเหมือน
นักเรียนไปเรียนได้ละ
ผมก็เรียนอยู่แหละครูอ๋อ
พอได้แล้วไปเรียน
โอ้ยครูอยากสู้ครูอ่ะผมอยากเรียนวิชาต่อสู้อ่ะ นี่แหละ
อะไรวะ
ครูไม่ได้ตึง ครูไม่ได้ตึง
ต้องต่อสู้
ครูไม่ได้ตึงครูไม่ได้ตึง
กับมัน
ครูไม่ได้ตึง
ผมเป็นครูใหญ่นะ กล้ามาก กล้ามากเฮ้ยพี่
มึงกล้ามาก ครูไอ้ครูไอ้ครูโอ้ยเฮ้ยกระเด็นมึงเงี้ยเหรอ
กล้ามากไม่ตายกูไม่ยอม ไอ้นี่มันจะ
เฮ้ยขวางตีนเฮ้ยลุมลุมลุมครูจะสู้ครูไว้ถอยไว้ตุดมง
เดี๋ยวขอกดออกจากแมปก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้ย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 ครู
เลย
บริการกระจอกมาก
กดออกจาก เอาอีกไกล
กดกดกด ที่เอาไอ้ตึกเอาโอ้โหอ่า
กดต้องเจอใหม่
ครูอุ้ยครูกระโดดหลบอุ้ยครูกระโดดหลบหลบได้
เฮ้ยผมมาแล้วจ้า เฮ้ยมองไงวิธีการเปลี่ยน
อ่า ตีหนึ่งก็บ้าแล้ว โอ้ยไอ้โค ไอ้โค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 ไม่ตึง
เฮ้ย
ไอ้โคไม่ตึง
กูยัง มึงทำอย่างนี้ได้ไหม จะเอาอยู่
โอ้ยครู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 เจนผมขอโทษครู
เจอ
โอ้ยครู ครูดาวครูดาวอยู่ครูโอ้ย
เจอ
โอ้ยครู
ไป ไป บังอาจมาทำข้าได้ อย่า เจอเลย เอาครับเฮ้ย เฮ้ย
ใครไม่โดนโอ้ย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 
วาย มาแล้วเว้ย เฮ้ยฆ่าเราทำไมอ่ะ ผมมีคุณนะ
พุ่งโคตรไกลเลยอ่ะ
เย้ เย้
นั่นเรียนเด่นมี
เฮ้ยฆ่าผมทำไม
ไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่า
อะไรค่ะ
ไม่ได้ฆ่า
ตัวเองค่ะได้เราแค่แค้น
ไม่ได้ฆ่าไอ้เรื่อง
เอ้ยมาหาดูเลย
คุณมั่วไม่ได้ฆ่าไอ้เดี๋ยว
เออหยุดละ
ตายซ้ายกัน
มันใช้ skill มันกูเหรอ ไอ้อย่าฆ่าช่วยกัน มาไอ้เอา
ไอ้การมันฆ่าเอ้ย มันต่อยกันไหม
เอ้
ฮะ
ย อะไรกูอยู่ไหน มาสู้กับผมหน่อยได้ไหม
เรียนกันได้แล้ว
ไอ้กูชั่ว
เรียนกันได้แล้ว
มานี่ครู เอาไอ้นี่มาเหรอ
โดนครูตีก็ฆ่าแต่ต้องก้าวต้องเรียน
ไม่เรียนอะครูผมกินเลยหน้าเนาะเออใช่
โอเคผมจะเรียนแล้วครู
แต่เนี่ยไม่ใช่นักเรียนดีเด่น
เอาเฮ้ยเอา
เอ๊ะผมจะมาเรียนครูผมจะมาเรียน
ใครวะ
ครูผมจะมาเรียน
เอ้ามีครูเหรอ
ครู ผมจะมาเรียน
โอเคหยุด
โอเคผมจะมาเรียนแล้ว เยี่ยม อ่ะผมมาอยู่ข้างหลังครูแล้ว อ่ะ
โอเคเดี๋ยวครูเลือกที่ให้นะ
เรียนแล้วครู
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้การมึงจะทำเบื่ออะไรอะ
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
ตรง เหมือนมึงอ่ะอยู่ข้างอย่าอยู่ข้างนักเรียน
เฮ้ยแล้วมึงจะติดทำเบื่ออะไรจะสมองว่าคิดไม่
เฮ้ยทำเพื่อนเหรอทำเพื่อนเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เพื่อนเหรอทำเพื่อนเหรอ
ทนได้เนาะ
เฮ้ย ทำเพื่อนเหรอมึงทำเพื่อนเหรอมึงทำ
ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะไปเรียนไปอยู่ตรงโน้นเข้าใจกันไหม
โอเคโอเคครูผมมาแล้วผมจะมาคุยอะไรกับครูนี่ครับ
แล้วคุยให้ตั้งกันทำไม
นี่ครับ What the fuck? What the
เรียน
โอเคเรียนแล้วโอเคเรียนแล้ว
เสียงจะหาแล้วแหละ มึงเอาเหรอ
ไม่เอา
เอาเนี่ยใครตอบได้
แกก็ตอบไม่ได้ไหม
ตอบ ตอบ
คำว่าอะไร
ลงตัว
โอ้ยครูครับมันง่ายมากครับได้1 ล้านเนี่ยครับครูโอ้ยครูนี่โง่หรือเปล่า
โยจริงครับโยจริงครับนี่ไงคุณโยจริงครับ
ปิดได้ไงอะครู
ครูจะไม่ทน
ปิดได้ไง นี่ไอ้หาวนี่
ครูจะไม่ทนที่ต่อไปแล้ว
ว้า
ไอ้นักเรียนไอ้เนี่ยนักเรียนหลังอะไอ้โลกเนี่ยไม่ชอบนักเรียนคนนี้เลย
ย
ไอ้หาว
ต่อไปไงนี่
ผมเรียนแล้วครับครูผมเรียนจริงแล้วผมเรียนจริงแล้ว
มึงออกไปจากห้องเรียนไล่เดียว
เอาละนักเรียน
เอาละเรียนกันได้แล้ว
ผมมาเรียนแล้วครับครูผมได้คำตอบครู
มาได้นะ คำตอบว่าถูก
ฮะเฮ้ยเก่งจังวะเฮ้ยนักเรียนดีเด่น
มึงออกไปเลยเด็กจากห้องเรียนกูนะ
โอ้โอ้
ออกไปจากห้องเรียนกูได้ไหมล่ะฮะ
ไม่ออก
ไอ้ครูผมตาย
ออกไป ไป
คราวนี้ขอเอา skill แบบไอ้นี่อันสุดท้ายแล้วโคตรโหดอ่ะ
เอาแหละนักเรียนเรียนกันได้แล้วเรียนกันได้แล้ว ออกไป
จะลองดิ
ก็เรียนนี่ไงครู
ครูครับผมมาเรียน
เอ๋ย
ครู
เฮ้ย
ครู
เชี่ย
ผมมาเรียนแล้ว
นักเลงขาซิ่ง
เนี่ยครับ
ตีแน่ เราไปตีแน่
โอ้ยครูโอ้ยครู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 เป็นจะตั้งไงผมจะจีไอบีครูมันดื้อครูมันดื้อ
ใครเดื้อครับนักเรียนดีเด่น
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วอยู่นู่นแล้ว
คานอ่ะ
ครูเป็นไรอะครูข้างเหรอ
จะฆ่าครูแม่งจบเรื่องล้างหมดแม่งเลย
ครูครับมาเรียนต่อ
เอาล่ะนักเรียนจะแต่งตั้งให้แกเป็นครูต่อไปก็ใคร
เอามาคิดว่ายังไงหาว
ไอ้นักเรียนเวร
มาคิดว่ายังไง
เอาล่ะได้ทั้งหมดกับนักเรียน
งั้นเราดู ครูไปเรื่อยนะดูครูไปเรื่อยดูครูไป
คำตอบคือไม่ต่าง
ดูไอ้วาย เฮ้ยมันลบไม่ใช่ครู
เรียกที่มันลบไม่ใช่เหรอ
ไอเด็กเกลียด
เอ้
ไอเด็กเกลียด
ย ไอ้หาว
ไอเด็กกะ
แกทำฉันเหรอ เอาจริงเหรอ
โอ้ย
โอ้โทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษ
เฮ้ยไอเด็กเกลียด
ขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ครูใหญ่จะไม่ทนอีกต่อไป
ดูต่อดูต่อ
ไม่ใช่ครูมึงมันไอเด็กเกรด
ครูใหญ่จะไม่ทนอีกต่อไป เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยวกำลังไปกัน
ไอ้หาตายเฉยไอ้หาตาย
โอ้ยใครมาทีแล้วใส่วะ ไอ้กระบอกเหล็กที่ไหนวะ
ไอ้หาทำไมตายอ่ะ
อ๋อไปเปลี่ยน
อ๋อ
โอ้ยนักเรียน
ตีมาดิตีมาดิตีมาดิ
ได้แล้วนักเรียนครูจะไม่ทนอีก
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยกันไหมไปช่วยกันไหมไปช่วยกัน
จังหวะนี้นะเอาเฮ้ย
กูกลัวชุดก็ได้นะ
อ่ะ
ครูจะไม่ทน
เฮ้ยไอ้หาทำอะไรวะ
ครู ครูเปิดโปรวะเนี่ย
ไม่ทน ครูจะไม่ทนอีกต่อไป
โอเคฮะ ไอ้อยู่ใกล้ๆกันแหละนะเดี๋ยวเขาลองขยับนี้เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
อือ อือเฮ้ยครูเปิดโปรอ้าวอ้าวอ้าวเอออ้าวอ้าว
มีอะไรจะบอกเรียน
เอาเลยนักเรียนเรียนวนรอบสนามสองรอบ
ฮะ
ครับได้ครับ
อะไรนะ
นักเรียนลงรอบสนาม
ได้ครับ
วิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ
เฮ้ยนักเรียนรอบ
โอเคพ่อผมเรียนแล้วผมเรียนแล้ว
หนึ่งรอบหนึ่งรอบวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ
ฮะ
วิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ
วิ่ง
ไปเรียนของมึงไป
โอเคโอเคโอเคผมมาเรียนแล้วครับ
ใครไม่อาจารย์นะหาเป็นนักเรียน
เอ๊ะ
เอาจะเอา
โอ้
หาหนึ่งล้อหนึ่งล้อพ่อ
ไงไง ไปไม่เอ้ย เอ้ยเบื่อ
เอา กูจะมาทนอีกต่อไป
โอ้ยโดนไอ้ห่า ไอ้ครูเวน
ฉันไล่แกออก
เออ
เฮ้ยเจ๊กูตาย
โค โค
อะไร
โคโอ้ย
เฮ้ย มาทำเพื่อนเหรอ
โคจริงว่ะ
มานี่เลย
โค
ไอ้สัตว์
โคอ้อย
ว้าว
แบ
หัวอะไร
ครูโปอ่ะเครื่องมึงลื่นกับกูอ่ะ
เย้ เย้
เครื่องมึงลื่นกับกูคือเครื่องกูสูงงอมไหมอ่ะ
ต่อไป
เฮ้ย
คนต่อไป
มันทำอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันไล่แกออก
ทำอย่างนี้ใช่ไหม อยู่ไหนวะ
ว้าว บิว บิว มีมัดมีมัดมีมัดบิว
ตาย
ไอ้บ้า
ไม่ได้ถามน้อง
อ้าวเก้าอี้อาจารย์พัง ต้องโดนอะไรนะ
โอ้ไม่เก่า
อ๋ออาจารย์นี่อ๋ออาจารย์ผมคิดว่าก็อีกครั้งเองอะไรอาจารย์เนี่ย
เก้าอี้อาจารย์ซื้อมันพันๆเลยนะ
โอ้โหกระจอกอ่ะแค่ก็เรียนแล้วมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราฉันไม่เอา
เฮ้ย
ครูผมรอครูอยู่นะผมเงียบ
โอ้ยอาจารย์ผมยอมแล้วอาจารย์ผมกลัวแล้ว
ฝากจดชื่อด้วยฝากจดชื่อด้วย
ผมจะซื้อเองผมจะซื้อเองผมจะซื้อเองอาจารย์ผมซื้อให้ซื้อใหม่ซื้อใหม่อาจารย์จะซื้อใหม่อาจารย์จะซื้อให้ใหม่
อาจารย์ไม่สน เอาละเอาละเรียนกันได้
ไอ้อ้วนเลย